ครับผมรอคน live stream ให้ดูอยู่นะครับ
เอ่อผมอัดคลิปอยู่
เออ
เดี๋ยวนะเอาสักคนก็ได้อะไรให้เขาดู
ไปต่อ
คุณพัด เอา
อ่าได้
คุณพัด
ครับ
ข้างหลังอะ
ฮะ ไปอุดรของข้าวหัว
อุ๊ย
ไปไหนวะ
อุ้ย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 เขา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 เหนือเขาเหนือชั้นเนี่ยเห็นไหม พัฒนาการของใช้ไว้กว่าแสง เอ้ยอุ้ยอุ้ยเขาจูเขาจูเอาขึ้นเอาขึ้นเอาโดดลงอ่ะนั่นตกนี่นี่
ว้า
เอ้ยเอ้ย
อุ๊ย ๆ ๆ ๆ ติด <chuckles>
อุ้ยติดเก้าอี้ติดเก้าอี้ติดเก้าอี้ เอ้ยเอ้ยแต่ว่าแต่ว่าเอ้ยจุกจุกโอ้โหแหลกแหลกแหลกเอาเอาเอาเล็งไม่ถูกเอาเอา โอเค เอ้ย กูอย่างนี้กูเดียดเลย
วนไว้วนไว้
นี่แหละนี่แหละไม่เจอแน่ไม่เจอแน่บอกเลย
Five minutes later.
เอาเป็นไฟฉายให้ครับเผื่อมองไม่เห็น
<laughs>
เดี๋ยวผม
อะไรมาเจอกัน
เก็บของมันยาวเกิน
ให้เขาเดินหาอยู่อะ
แล้วมันเปลี่ยน skin ยังไง
เห็นไหม
เฮ้ย อยู่
ไอ้เชี่ยมัน
<laughs>
ผมก่อนนี้ขึ้นไปไงวะ เนี่ยคุณแชมป์อยู่ไหน
เชี่ย
ผมจะไปหาคุณแชมป์คนเดียว
เห็น อย่าอย่าอย่ามีโจทย์ เอ้ยเอ้ยมันติด
เฮ้ยเฮียคุณแชมป์หายเลย
จริง คนตั้งเยอะนะ
ใช่มันต้องคนเยอะเดี๋ยวรอเขาใครวะเนี่ย
อุ๊ย ๆ
คุณคุณจำต้องซื้อเกมแจกแล้วครับ
<chuckles>
ป่าเฮ้ยมันป่ายากอย่ามาปิดไฟตรงนี้ไม่ให้ปิด
ไอ้เหี้ยมูสกิไอ้สัตว์
เอา
อุ๊ย ๆ ๆ ตก ๆ <chuckles>
เอาลูกและหลานกูไปไหนแล้ววะเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว อะไรเนี่ยเอามึงก่อนเลยเฮ้ย
อ้า
เฮ้ยมันเก่าหมดเก็บหมดเฮ้ยมัน นี่กุดพัดไปไหนไปไหนเอ้ยเอา เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยแหลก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 เลยแหลกเลยเฮ้ยเยอะเฮ้ยไม่โดนได้วะ
อย่าไปเลยสัตว์
เอาหายเอาหายไปไหนวะ เอา
ไอ้ยมุมโคตรอร่อยอ่ะ
เอาไปไหนวะ เอา
มุมโคตรอร่อยอ่ะ
เอา หาย ได้ได้ ได้กินเหมือนเด็ก
โหลครับพี่พี่ทำอะไรครับพี่อ่ะ
เด็กเด็กแถวนี้แหละ เด็กไปไหนวะเมื่อกี้ยังกูยังไล่เด็กอยู่เลย
Huh?
<laughs>
ไอ้มันโดด
กูเล่นทำมันเจอรี่มาเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ยมันโดดยาวจังเลยเย้ย นั่งโดด
กูเล่นทำมันเจอรี่มาเนี่ย
ไอ้เย้ยแม่ง อะไรแวบแวบวะอะไรชมพูเฮ้ยอะไรชมพู
เฮ้ยกูเอาโบทิ้งดีไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
อะไรชมพูกูเห็นนะ
โบแม่งอย่างใหญ่เลยไอ้เหี้ย
อย่าปิดไม่ปิดเออ อ่าเหลือบนติวแล้วเด็กอยู่ไหน
โอ้กูเหลือจะเชื่อกับคุณเตียว
ไหนวะ
ลงไปได้ ลงไปได้ยังไง
โอ้โหใครจะไปเห็นวะไอ้เหี้ยเฮ้ยเอาไม่โดน
เชื่อนะ
เออ
เด็กฟิวเด็ก
เด็กปิวเด็กปิว
เอา
อ่ะเรียบร้อย
อัดอัดมุม
เด็กฟิวไอ้เหี้ย
ตัวคุณแชมป์คือตัวอะไรหน้าคุณคุณเนี่ย
มัน แซม
แซม ขอร้องครับคนคนนั้นน่ะเลิกไล่ผู้ชายทำงานโอทีสักที
โอ้ยโอ้ยกูแสบตา
ไอ้เหี้ย เปิดมา ข้าคือความมืด ข้าคือความมืดข้าคือความมืดเหี้ย
ข้าคือความมืด หลังแอน
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูไปแล้ว คุณติวตรงนี้ไม่มีหรอกไปที่อื่นเถอะ
<chuckles>
เออคุณติวแล้วเขารู้ได้ไงว่าคุณติวอยู่ไหนเนี่ย
เออ นั่นน่ะสิ
ไปที่อื่นเถอะ ไม่มีหรอกชั้นสองเนี่ย เออนั่นแหละเออ เฮ้ย
กูถามคุณติวเขาเช็คเลยเขาเช็คก็สามเครื่องไอ้เครื่องที่เครื่องที่คุณย้ำอยู่แม่งไม่เช็คตอนแรกไอ้ยังโคตรหา
ตรงนี้จะเนียนอยู่
<chuckles>
เนี่ยบอกเลยว่าตรงนี้
ทำไม ทำไมต้องเข้าแล้ว ต้องใส่เติร์ดด้วย
เออให้โอกาสให้โอกาสเดี๋ยวคนเพิ่งเข้า
Two seconds later.
กูรู้ละ
<chuckles>
เจ๊งเด็กหาย แจ้งปุ๊บแม่งเจอเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแล้วเปิดประตูประตูเหี้ยอะไรเนี่ย อยู่ที่โล่งโจ้ง
เฮ้ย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 
โล่งโจ้งไหนวะ
บอกเลยว่าแบบ พัดเดินผ่าน <laughs> โอ้ยใครใครมันใช้ไม่ใช่จะแช่ง บอกเลย ผมบอกเลยว่า
ว่า
ว่าคุณพัดเดินผ่านผมไปแล้ว ประมาณสัก
<chuckles>
ไอ้เหี้ยมันโลก
เขามีมีคนบอกไว้ว่าเราสามารถเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งของได้นะคุณพัด
มันเป็นเก้าอี้เหรอพี่
เฮ้ยอย่าปิดไฟเฮ้ยจะปวดหัวเฮ้ยปิดเลยก็ได้นะมันเนียนดีผมว่า
เหลือพี่คนเดียว
อ๋อ
เป็นหนึ่งเดียวกับใบไม้
อย่ามากดไฟฉายดิ
เป็นหนึ่งเดียวกับใบไม้กูปีนขึ้นต้นไม้ได้ไหม
ไม่ได้มันปิดไม่ได้
<chuckles> <chuckles>
<laughs>
<chuckles>
ไม่เห็นใช่ไหม
<chuckles>
คุณพัดอะไรอ่ะ ไอ้กูติด กูติด
<chuckles> ต้นไม้ต้นมัน ต้นมันไม่มีใบ <chuckles>
โอ้ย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 
หนึ่งเดียวกับต้นไม้ กูก็นึกว่ากิ่งไม้ไอ้เหี้ย พี่ผมมาแจกลูกอมให้มีใครสนใจปะฮาโลวีนแล้วนะ
เหนื่อย เหรอ
เออ
เฮ้ยนี่อะไรวะนี่ใครวะเนี่ยเฮ้ย
เออฮาโลวีนแล้วนะ
น่ารักน่ารักจังเลยครับเฮ้ยทำไมเจ๊
ฮาโลวีนแล้วนะ ฮาโลวีน
โอ้ย โอ้ยเยอะปวดหัวว่ะ
<laughs>
ก็ไม่น่าตามเด็กเลย จุดจบบริคอนเหรอวะ
ยันแซมเป็นโลลิคอนเลยเพิ่งรู้
โอ้โฮ
โอ้โห เนี่ยคุณพัดเนี่ยบอกเลย
<chuckles>
ใช้ใจมองดิ
ใช้ใจบอง
มองดีๆ ถ้าดูดีมันไม่เนียนนะถ้าเดินผ่านไปแวบๆมันก็เนียนอยู่หรอก
<chuckles> ผมว่าดูด้านข้างมั้ง
ดูด้านข้างมันชัดเจนนะแล้วไปไปแล้ว
รู้
มา โดนแน่ เฮ้ยเด็ก เด็กนั้นเฮ้ยเด็กเด็กเด็ก เฮ้ยเด็กออกไป
โอ้มันเห็นเด็กไอ้เหี้ย
เฮ้ยจะกูโดดยาก เอาไปไหนวะ เอา
ติดติดติด
เอาไปไหนวะเอา ใครปิดไฟวะไอ้เหี้ย
เออ
เปิดเปิดเปิดเออเนี่ย บอกเลยว่าแถวนี้แล้ววะ เอ้ยเน่เน่เน่ ไม่เนียน <laughs> ไม่ไปฝึกมาใหม่ เฮ้ย
เอ๊ะ โมเดลไม่โหลด เดี๋ยว
เอา
ใหม่
ใครมาปิดไฟวะไอ้เหี้ยเปิด
เออ
เออแล้วเสียงเปิดประตูแถวนี้ ใช่ไหม แน่แน่แน่ไม่มีเว้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ใครวะเนี่ย โอเคครับไหน ใครปิดไฟวะไอ้โอ้ย เปิดเออเดินมา บางทีเราก็ต้องแบบ <coughs>
แบบ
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 แบบว่า
ว่า
มีแผนนิดหน่อยนะ
เห็นตอนไหนครับเนี่ย ไอ้เหี้ยหมวกมันใหญ่ไปเหรอ
เปล่า แกแบบว่า ต้องรอเหยื่อเลือกรอเหยื่อให้เหยื่อมันแบบตายใจอ่ะเนี่ยว่าเราไปแล้ว
ไม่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 คุณแชมป์คือรู้ไหมไอ้ตอนที่คุณแชมป์เห็นผมตายปะ
เออ
คุณแชมป์เปิดไฟเสร็จวิ่งวิ่งขึ้นวิ่งอยู่กูก็อยู่ตรงนั้นเว้ยพอคุณแชมป์ปิดไฟกูไปปิด กูกูกูคุณแชมป์เปิดไฟกูไปปิดแล้วกูวิ่งกลับที่เดิมอย่างนั้นประมาณสองรอบอะ
มันเนียนเหรอ่ะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยทำร้ายคนพิการ
มันเนียนเหรอวะ ก็ว่าทำไมหาไม่เจอ เราต้องแบบ เป็นแบบ
เด็กแม่งหายไปไหนแล้ว
ใครเปิดไฟวะ
เด็กเปิดไฟ ปอดหมวกผีไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
อะไรวะ โคตรดักใส่แบบ แล้วซูมหน้าคุณพัดแบบแม่งแม่งแบบหน้าโคตรมืดหน้าแบบโคตรชั่วร้ายอะ คาบุโตะกับดาร์คคาบุโตะ วี เอส
<chuckles>
เขาไอ้เหี้ยเขาอัพหนีไปแล้ว
<chuckles>
เอาวะเอาวะเอาวะไอ้เหี้ยศึกศึกเดือดศึกเดือดศึกเดือด
<chuckles> อุ๊ย เอาน้องสาวมา <chuckles>
เอาเอาเฮียวรีคืนมาเอาเอาเอาไอ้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 เหี้ยไอ้เหี้ยคีคอปเปอร์เอาวะคีคอปเปอร์มาครับจังหวะนี้คู่หูเอาเอา
โอ้ยเหี้ย เอา
เอา
อ้าว
เอา
เอาอ่าอ่าอ่า
<laughs>
<laughs>
จะบ้าไงเพราะใกล้ถึงแล้วโซนิกตืดตืดอุ้ย
อุ๊ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเอาเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเอาติดติดติดเอ้ยคนนี้เขาถึกว่ะเขาถึกว่ะเฮ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ยเอลิเซียเอลิเซียเอาวะครับคาบุโตะอะไรเอลิเซียไอ้เหี้ยสัตว์สอดไม่ได้ของอัพมันช้านะเว้ยต้องของอัพก่อนเอาติดสัตว์สอดติดเปลี่ยน
โอ้
skin บ่อยมึง
ไอ้เหี้ยเปลี่ยนบ่อยเกินเปลี่ยนบ่อยเกิน
<chuckles>
ไม่เบื่อเหรอครับคุณมัด
ไม่เบื่อครับ
เฮ้ย
เฮ้ยนี่คุณแชมป์
<coughs>
เขามีแคทออฟ
จริงเหรอ
กูถอดหน้ากาก
<laughs>
โอ้ยใจเย็นครับคนไทยเด็กด้วยกันน่ะ <laughs> โอ้ยเหี้ยวันเด็กไอ้สัส
ไอ้เหี้ยไอ้วันเด็ก
เออว่ะจะวันเด็กแล้วนี่หว่า
ไอ้วันเด็กเด็ก วี เอส เด็กเฮ้ยเฮ้ยคุณติวโดดเขาเซียไหน
โอ้ยติดเด็กติดเก้าอี้ไอ้เหี้ย
คุณติวโดดเขาเซียนโคตรน่ากลัว
เด็กติดเก้าอี้